สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่ยค่ะ กับช่อง Siri Phan ค่ะ ไม่ทราบว่าใครถึงขั้นตอน DS-260 หรือว่าขั้นตอน I-485 กันแล้วบ้างคะ ถ้าใครถึงขั้นตอนนี้แล้ว ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ขั้นตอน DS-260 หรือว่าขั้นตอน I-485 เนี่ย เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันสำคัญยังไงก็คือในขั้นตอนนี้นายจ้างเขาจะเริ่มยื่นเอกสารให้คุณเพื่อที่จะขอให้คุณได้เข้าสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ขอกรีนการ์ดให้กับคุณนั่นเอง หากว่าคุณสัมภาษณ์ผ่านคุณก็จะได้วีซ่า และถ้าได้วีซ่าแล้วคุณก็จะสามารถเดินทางเข้า USA ได้นะคะ แล้วก็เริ่มทำงานได้หลังจากที่คุณเดินทางเข้า USA ได้ 90 วันกรีนการ์ดก็จะตามมานะคะ ทันทีที่คุณได้รับกรีนการ์ดคุณก็จะได้เริ่มทำงานได้นั่นเอง ก่อนที่คุณจะได้เข้าสัมภาษณ์นะคะ แน่นอนว่าคุณจะต้องทำการกรอก DS-260 นะคะ หรือว่ากรอก I-485 นั่นเอง สำหรับใครที่ทำวีซ่า EB3 นะคะ ที่มีเอเจนต์เป็นผู้ช่วยดำเนินการให้ หรือว่าทนายเป็นผู้ช่วยดำเนินการให้นะคะ คุณไม่ต้องกังวล เพราะว่าเดี๋ยวทางทนายหรือว่าเอเจนต์เขาจะเป็นคนกรอกให้คุณเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้อง เตรียมให้เขาก็คือข้อมูลนะคะ ข้อมูลอะไรบ้างที่คุณจะต้องเตรียมให้กับทางทนายหรือว่าเอเจนต์ ก่อนอื่นเลย คุณจะต้องสำรวจตัวเองก่อนนะคะว่าคุณมีการอัปเดตอะไรในชีวิตที่ผ่านมาของคุณหรือไม่ตั้งแต่คุณเริ่มยื่นวีซ่า EB3 มาจนถึงณปัจจุบันนะคะ บางคนก็ตอนที่ยื่นวีซ่า EB3 ยังไม่ได้แต่งงาน แต่หลังจากนั้น ต่อมาคุณก็บังเอิญว่าแต่งงานนะคะ หรือว่าเกิดการหย่าร้าง หรือบางคนก็เพิ่งคลอดลูกอย่างเงี้ยนะคะ เหล่านี้ก็คือการอัปเดตในชีวิตของคุณ เช็คว่าตัวเองมีการอัปเดตต่างๆเหล่านี้ในชีวิตของคุณหรือไม่นะคะ สามีภรรยาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณต้องรีบอัปเดตเรื่องราวเหล่านี้ ให้กับทางเอเจนต์หรือว่าทนายของคุณได้รับรู้รับทราบทันทีก่อนที่เขาจะเริ่มกรอก DS-260 ให้คุณหรือว่า I-485 เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ หากคุณไม่อัปเดตให้กับทางเอเจนต์หรือว่าทนายของคุณได้รับทราบ แต่แล้วทางทนายแล้วก็เอเจนต์เขาไม่รู้นะคะ เขาก็ไปกรอก DS-260 ในสิ่งที่เขาทราบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไป submit DS-260 ให้คุณ ทีนี้พอคุณนึกได้ภายหลังคุณก็ ต้องรีบแจ้งนะคะ ทางเอเจนต์หรือว่าทนายเนี่ยให้เขาได้ เข้าไปแก้ข้อมูลใน DS-260 หรือว่า I-485 ที่เขากรอกไปให้คุณนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทาง USCIS เขายังไม่ได้ทำหมายนัดเรียกเข้าสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีหมายนัดเรียกเข้าสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณมาเกิดว่าคุณเกิดฉุกคิดได้ทีหลังว่าคุณมีอะไรที่จะต้องแก้ใน DS-260 ถึงตอนนั้น มันก็อาจจะทำให้สายไปแล้ว หรือว่าอาจจะทำให้เสียเวลานั่นเองนะคะ ก็ ฉะนั้นแล้วควรสำรวจตัวเองแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางทนายหรือว่าเอเจนต์ให้เขากรอกให้คุณให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ
ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อมูลและรายละเอียดใน DS-260 ที่คุณจะต้องรู้ว่าต้องกรอกอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้ทนายเอาไปใช้ กรอกนะคะ ขออนุญาตทุกคนตัดมาที่หน้านี้ก่อนค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะ submit DS-260 หรือว่า I-485 นะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมเอกสารฉบับนี้อันนี้สำคัญมาก ก็คือ Police Certificate หรือว่าใบรับรองความประพฤตินั่นเองค่ะ ใครบ้างที่จะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ มาอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคุณมีอายุ 16 ปีขึ้นไป คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ จากประเทศต่างๆ ที่คุณอาศัยอยู่ หรือว่าเคยอาศัยอยู่นะคะ คุณสมบัติของคนที่จะขอใบ Police Certificate ได้ จะแยกออกเป็นข้อๆดังนี้นะคะ 1. ถ้าคุณอายุ 16 ปีขึ้นไป อาศัยอยู่ในประเทศของสัญชาติตัวเองมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป จะอาศัยอยู่ตอนไหนก็ช่างในช่วงชีวิตใดก็ตาม ถ้าอยู่เกิน 6 เดือนขึ้นไป คุณต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้กับประเทศตามสัญชาติของคุณค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าคุณอายุ 16 ปีขึ้นไป แล้วกำลังอาศัยอยู่ประเทศใดก็ตามในปัจจุบันที่ไม่ใช่ประเทศสัญชาติเกิดของตัวเอง แล้วอาศัยอยู่มากกว่า 6 เดือน คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ จากประเทศที่คุณกำลังอาศัยอยู่ณปัจจุบันค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าในอดีตหากว่าตอนนั้นคุณอายุ 16 ปีหรือมากกว่า 16 ปี แล้วคุณเคยอาศัยอยู่ในประเทศใดก็ตาม แล้วอาศัยอยู่เป็นเวลา 12 เดือนหรือมากกว่านั้นขึ้นไปนะคะ คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤติ หรือว่าใบ Police Certificate กับประเทศนั้นด้วยค่ะ ยกเว้นของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะสำหรับใครที่เคยอาศัยหรือปัจจุบันยังอาศัยอยู่ ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ต้องขอใบรับรองความประพฤติค่ะ ต่อไปเชิญทุกท่านรับฟังข้อมูลหรือรายละเอียดที่ท่านจะต้องรู้เพื่อที่ท่านจะนำข้อมูลนี้ไปให้ทนายกรอก DS-260 หรือว่า I-485 ให้ท่านได้เลยนะคะ
ข้อมูลที่คุณจะต้องเตรียมให้กับทางทนายหรือเอเจนต์เพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้กรอกในเว็บไซต์ DS-260 นั้น
ข้อมูลทั้งหมดจะแบ่งเป็น 7 หัวข้อใหญ่ ๆ ดังนี้นะคะ หัวข้อแรกก็คือเกี่ยวกับความเป็น personal ของคุณที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ชื่อนามสกุล หากคุณเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เพศของคุณ วันเดือนปีเกิดที่คุณเกิด เมืองที่คุณเกิด จังหวัดที่คุณเกิด อันนี้คือหลายคนจะพลาดในตรงนี้นะคะคำว่าใน DS-260 เขาจะถามว่า city of birth city of birth ก็คืออำเภอที่คุณเกิดนะคะ คุณเกิดอำเภอไหน ให้กรอกไปตามนั้นในใบเกิดที่คุณเกิดนะคะ หลายคนไปใส่จังหวัดใน city of birth นะคะ อันนี้เป็นการกรอกข้อมูลที่ผิด เพราะว่าการกรอก DS-260 เนี่ย หนุ่ยมีประสบการณ์มาทั้งวีซ่าแต่งงาน วีซ่าลอตเตอรี่ แล้วก็วีซ่า EB3 วีซ่าแต่งงาน วีซ่าลอตเตอรี่ หรือว่าวีซ่า EB3 ทั้งนี้เป็นวีซ่าถาวรนะคะ วีซ่าถาวรเนี่ยเขาจะกรอก DS-260 หรือว่า I-485 เนี่ยเป็นคำถามเดียวกันหมด เลยนะคะ แล้วจากประสบการณ์ที่หนุ่ยกรอกเองทำเองมาทั้ง 3 วีซ่าเนี่ย หนุ่ยก็ใส่ City of Birth เป็นอำเภอหมดเลย ทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาก็เข้ามาอเมริกาได้อย่างเรียบง่ายเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ฉันก็ใส่จังหวัดใน City of Birth ฉันก็เข้ามาอเมริกาได้ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ประสบการณ์ของคุณ อันนี้ประสบการณ์ของหนุ่ย หนุ่ยแชร์ประสบการณ์ของหนุ่ย ส่วนประสบการณ์ของคุณเป็นยังไง คุณก็ไปเล่าใน story ของคุณเองก็แล้วกันนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมผู้ฟังก็ใครที่รับชมรับฟังก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเองแล้วกันเนาะ หลังจากที่กรอก City of Birth แล้วหรือว่ากรอกอำเภอที่เราเกิดแล้วนะคะ คุณก็ไปกรอกในช่องที่ เขาจะถามเกี่ยวกับ จังหวัดของคุณนะคะ ที่คุณเกิดก็คือ state หรือว่า province of birth นั่นเองนะคะ มันจะเป็นช่องไล่ๆเลี่ยกันลงมาเลยนะ ให้ทุกคน pay attention นะคะ ใครที่ให้เอเจนต์หรือว่าทนายดำเนินการให้ คุณไม่ต้องกังวล คุณก็แค่ให้ข้อมูลเขาไปตามนี้นะคะ คนที่ได้วีซ่าลอตเตอรี่แล้วก็วีซ่าแต่งงานนะคะ ที่ต้องกรอก DS-260 เอง คุณก็สามารถกรอกได้ตามนี้เลยนะ โซเชียลมีเดียอันนี้เขาก็จะถามด้วยนะคะว่าคุณเล่นโซเชียลมีเดียไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณมีนะคะ คุณต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ลงไปด้วยนะคะหลายคนถามว่า เอ๊ะ ฉันก็เล่น แต่ว่าฉันไม่กรอกได้ไหม อันนี้ก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยเนี่ย หนุ่ยแนะนำว่าให้กรอกนะคะ ความจริงก็คือความจริง ถ้าคุณมีก็คือมี ถ้าคุณเล่นก็คือเล่นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณแจ้งเจตนาอันบริสุทธิ์นะคะ จะเป็น ตัวผลักดันสำคัญในการที่คุณจะ ได้เข้าสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านได้ง่าย ๆนะคะ ที่อยู่ เขาจะมีข้อหนึ่งที่ถามเกี่ยวกับที่อยู่ของคุณนะคะว่า Is your mailing address the same as your present address นะคะ ถ้า ที่อยู่ที่คุณอาศัยอยู่ณปัจจุบันเป็นที่อยู่ที่ดีในการรับจดหมายได้นะคะ จากทาง USCIS สมมุติว่าเขาจะส่งกรีนการ์ดมาให้คุณ หรือเอกสารอะไรก็ตามแต่ที่เขาอยากจะส่งมาให้คุณเนี่ยที่อยู่ที่คุณอาศัยอยู่ณปัจจุบันเป็นที่อยู่ที่ดีไหมที่เขา สามารถที่จะส่งกรีนการ์ดไปให้คุณได้นะคะ ถ้า ในหัวข้อนี้คุณสามารถตอบ yes ได้ ถ้าเป็นที่อยู่ที่ดีที่คุณจะสามารถรับจดหมายได้ หรือว่าคุณสามารถตอบ no ก็ได้นะคะ อย่างเช่นคนที่สมัครวีซ่า EB3 จากประเทศไทยนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาในอเมริกาแล้วคุณยังไม่ทราบเลยว่าที่อยู่ที่คุณจะอาศัยอยู่ ในอนาคต หรือว่าที่คุณจะเดินทางมาอาศัยอยู่เนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ที่ดีในการที่คุณจะรับกรีนการ์ดหรือไม่นะคะ คุณสามารถระบุ ที่อยู่ของทนายหรือว่าเอเจนต์ของคุณไว้ใน คำตอบนี้ก็ได้นะคะ ตอบไปเลยว่า no นะคะ ในคำถามที่เขาถามว่า is your mailing address is the same as your present address คุณก็ตอบไปว่า no แล้วก็ระบุที่อยู่ของทนายหรือว่าเอเจนต์ของคุณให้เขาสามารถ ส่งที่อยู่ส่งกรีนการ์ดตัวนี้ไปหาทางทนายหรือว่าเอเจนต์ของคุณไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทันทีที่คุณย้ายเข้ามาย้ายประเทศเข้ามาแล้ว คุณมีที่อยู่ที่ stable เรียบร้อยแล้ว คุณถึงให้ทางทนายแล้วก็เอเจนต์ของคุณส่งกรีนการ์ดมาให้คุณตามมาในภายหลังก็ได้ หรือว่าคุณสามารถเดินทางไปรับด้วยตัวเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่คุณ apply EB3 จากประเทศไทยหรือว่าประเทศต่างๆ ที่ไม่ใช่อเมริกานะคะ ส่วนคนที่กรอก I-485 แล้วอาศัยอยู่ในอเมริกาอยู่แล้ว บางคนก็อยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ก็ดีนะคะ บางอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ใช่ พื้นที่ที่ดีในการที่จะได้รับจดหมาย อันนี้คุณก็สามารถระบุได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากจะให้ทาง USCIS เนี่ยเขาส่งกรีนการ์ดหรือว่าเอกสารต่างๆเนี่ยไปให้ทางเอเจนต์หรือว่าทนายเก็บไว้ให้คุณก่อนนะคะ หัวข้อที่ 2 ที่เขาจะถามก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ Family Information นะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาและบุตรของผู้สมัครหลักนะคะ ถ้าเป็นวีซ่า EB3 นะถ้าเป็นวีซ่าลอตเตอรี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาและบุตรของผู้ที่ถูกวีซ่าลอตเตอรี่นั่นเอง ในหัวข้อที่ 3 นะคะเขาจะถามเกี่ยวกับ previous US travel information ของคุณนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเขาอยากจะทราบว่าคุณเคยอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐมาก่อนไหม คุณเคยมีวีซ่าอเมริกามาก่อนไหม แล้วก็คุณเคยโดนปฏิเสธหรือว่า ในการขอวีซ่าหรือว่าเคยถูกปฏิเสธตรงที่ตม.หรือว่าเคย ได้กรอกเอกสารขอถอนตัวนะคะ ก่อนที่จะ admit เข้ามาใน USA หรือไม่นะคะ เขาอยากจะทราบ information ตรงนี้ให้คุณกรอกนะคะ yes or no yes หรือ no นะคะ ในหัวข้อที่ 4 นะคะ เขาจะถามเกี่ยวกับ work education training information ของคุณนะคะ ก็คือจะถามเกี่ยวกับประวัติการทำงานของคุณที่ผ่านมานะคะ ว่าคุณเคยไปทำงานที่ไหนมาบ้าง คุณ ได้รับตำแหน่งอะไรที่อยู่ที่คุณเคยไปทำงานที่อยู่อะไรนะคะ แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่อง education ก็คือเรื่องการศึกษาของคุณนะคะ ว่าคุณศึกษาในระดับไหนมาบ้างนะคะ ระดับสูงสุดของคุณคืออะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะในหัวข้อนี้ และเขาอยากทราบเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคุณเคยไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้างนะคะ ภายใน 5 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เขาอยากจะทราบด้วยว่าเนี่ยคุณเคย serve in military หรือว่าเคยเป็นทหาร มาก่อนไหมทหารผ่านศึกหรือทหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณเคยเป็นทหารเคยทำงานใน military มาก่อนนะคะ ข้อมูลตรงนี้ให้ตอบ yes หรือ no นะคะ แล้วก็เขาถามด้วยว่า interview location ก็คือเขาอยากจะทราบว่าถ้าหากว่าคุณจะต้องเข้าสัมภาษณ์เนี่ย คุณอยากจะไปเข้าสัมภาษณ์ที่ location ไหนนะคะ ให้กรอกระบุไปเลย ถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยก็ใส่ Bangkok Thailand นะคะ หัวข้อต่อมานะคะ เขาจะถามเกี่ยวกับ security and background information นะคะ ในหัวข้อนี้เขาจะถามในเรื่องของ disease ด้วยนะคะ โรคติดต่อแล้วก็เรื่องของ เอกสารในการฉีดวัคซีนของคุณนะคะ ที่บ่งบอกถึงว่าคุณได้ฉีดวัคซีนครบตามจำนวนที่ทาง US law เขากำหนดไว้เขา require อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากๆเลยที่จริงแล้วในหัวข้อนี้ที่คุณจะต้องอ่านแล้วก็ตอบเดี๋ยว หนุ่ยเชื่อว่าทางทนายและก็เอเจนต์ของคุณเขาจะเป็นคนสอบถามคุณไปเอง แล้วคุณก็เขาจะให้เอกสารให้คุณไปอ่านนะคะ คุณก็ไปอ่านรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันเนาะหนุ่ยจะไม่พูดทั้งหมด แต่ว่าหนุ่ยจะหยิบยกหัวข้อที่มันสำคัญมาแล้วกันนะคะ อย่างเช่นหัวข้อนี้เขาจะถามถึงเรื่องของใครที่เคยเป็น exchange visitor นะคะ หมายถึงคนที่เคยถือ J visa มาก่อนนะคะ คนที่ถือ J visa เนี่ยเขาจะมีที่เรียกว่า 2 year foreign resident requirement ก็คือคนที่เคยถือ J visa หรือว่าที่กำลังถือ J visa อยู่นะคะ เขาจะสอบถามเพื่อความแน่ใจว่าเนี่ยคุณไม่ได้มี 2 year rule ที่ว่าคุณจะต้องกลับบ้านก่อน 2 ปีคุณถึงจะเข้ามาในสหรัฐอเมริกาได้นะคะ คนที่ถือ J visa เนี่ยเขาจะมี rule ตัวนี้ ประจำกับวีซ่าของเขาอะนะคะ บางคนมีบางคนไม่มีนะคะ บางคนจะต้องกลับบ้าน 2 ปีก่อนที่คุณจะ ดำเนินการอื่นๆอะไรยังไงได้นะคะ ถ้ามี rule ตัวนี้ติดอยู่คุณไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ คุณไม่สามารถอยู่ในอเมริกาได้ คุณมี 2 year rule require ต้องกลับบ้าน คุณก็จะต้องกลับบ้านไปก่อนนะคะ ใน J visa บางคนมีบางคนไม่มีอะนะ หัวข้อหลักต่อมานะคะ เขาจะถามเกี่ยวกับ Social Security Number Information ของคุณนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เขาจะถามว่าคุณเคย apply Social Security มาก่อนหรือไม่ บางคนเคย apply เคยมี Social Security มาก่อนนะคะ ก็ตอบ yes ถ้าไม่เคยก็ตอบ no นะคะ หัวข้อที่ 2 เขาก็จะถามว่าคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย issue Social Security number แล้วก็ Social Security card ให้คุณไหมนะคะ ถ้าคุณไม่เคยมี Social Security มาก่อนตรงนี้คุณก็ตอบว่า yes ก็คืออนุญาตให้เขา
Yes.
ทำ Social Security ให้คุณ
No.
สร้าง number แล้วก็
Yes.
card ให้นะคะ
แล้วก็ no.
ข้อต่อมานะคะเขาก็จะถามว่าคุณอนุญาตให้ Department of Homeland Security เนี่ยแล้วก็ Social Security Administration เนี่ยเขาออก บัตร Social ออกหมายเลข Social Security ให้คุณไหม ออกบัตร Social Security ให้คุณไหมนะคะ ในหัวข้อนี้คุณจะต้องตอบ yes นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ส่งSocial Security Card ของคุณมาให้ ตามที่อยู่ที่คุณอยากจะให้เขาส่งมาให้นะคะ เขาจะได้ ออกบัตรให้ส่งบัตรมาให้นะคะ ให้ตอบ yes ในหัวข้อนี้นะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายเขาจะถามว่า preparer of application ก็คือใครเป็นคนเตรียมเอกสารแล้วก็กรอกเอกสารทั้งหมดนี้ให้กับคุณนะคะ อันนี้คุณก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ คนที่สมัครวีซ่า EB3 ทางเอเจนต์หรือว่าทนายเนี่ยเขาจะเป็นผู้ดำเนินการให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปกังวลเนาะเขาจะกรอกข้อมูลของเขาลงไปในตรงนี้เองนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ DS-260 นะคะสำหรับคนที่สมัครวีซ่า EB3 นะคะ แล้วก็คนที่ถือวีซ่าลอตเตอรี่ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ คนที่กรอกวีซ่าแต่งงานด้วยตัวเองก็เช่นกันนะ ต่อมาก็คือเป็น ข้อมูลการกรอก I-485 นะคะสำหรับคนที่สมัคร EB3 ในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าคุณจะถือวีซ่า F1 F2 E1 E2 H1B H2B ก็แล้วแต่นะคะที่คุณสมัครวีซ่า EB3 อยู่นะคะในประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่คุณจะต้องกรอกนะคะ มันก็จะมีข้อมูลหลักๆก็คือสำหรับ ตัวผู้สมัครหลักเอง ตัว สามีภรรยาแล้วก็บุตรนะคะที่คุณจะต้องกรอกลงไปนะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด citizenship นะคะที่อยู่ปัจจุบัน contact information passport alien number ก็คือถ้าสมมุติว่าใครเคยมี green card มาก่อนนะคะ ก็จะต้องมี alien number มาก่อนคุณก็กรอกตรงนี้ แต่ว่าใครที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ ข้ามตัวนี้ไปได้เลย ก็จะถามเกี่ยวกับ Social Security ถ้าคุณเคยมี Social Security มาก่อนก็กรอกหมายเลข Social Security ในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะมีถามเกี่ยวกับวีซ่าว่าปัจจุบันวีซ่าของคุณสถานะคืออะไรหมดอายุหรือยังวีซ่า number คืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใบ I-94 นะคะใบ I-94 แล้วก็หมายเลข I-94 นะคะที่มีชื่อนามสกุลของคุณอยู่บน ใบ I-94 นี้นะคะ Entry history นะคะก็คือประวัติการเดินทางเข้าออก นั่นเอง military information หากว่าคุณเคยเป็นทหารมาก่อนนะคะ และเขาจะถามเกี่ยวกับว่าคุณเคยสมัคร วีซ่าถาวรมาก่อนไหม เคยเป็น permanent resident มาก่อนไหมนะคะ ก็ให้ใส่ตรงนี้ลงไปนะคะ ชื่อเมืองชื่อ country คุณเคยมี EAD card ไหม หรือว่า work authorization นะคะ ก็สำหรับคนที่ถือ F1 F2 ก็จะไม่มีในตรงนี้นะคะ แต่ว่าคนที่ถือ วีซ่านักลงทุนอะไรประมาณนี้ แล้วก็วีซ่า H1B H2B เหล่านี้คุณก็จะมีเอกสารตัวนี้นะคะ ให้ตอบ yes หรือ no นะคะ แล้วก็เขาก็จะถามเกี่ยวกับ interpreter information นะคะ ถ้าคุณต้องการล่ามนะคะ ก็ให้ใส่ ชื่อนามสกุล ล่ามของคุณเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง อีเมล เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ก็ให้ระบุลงไปในนี้นะคะ หากว่าคุณต้องการเขาก็จะได้ติดต่อล่ามนี้ในการช่วยเพื่อช่วยคุณ คุณก็สามารถใช้ล่ามได้นะคะ ในหัวข้อต่อมาก็คือเขาจะถามเกี่ยวกับ biographic information นะคะ เขาต้องการจะทราบว่าคุณเนี่ยเป็นคนสัญชาติไหน อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนสูง ตาสีอะไร ผมสีอะไรนะคะ ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็น employment history ภายใน 5 ปีนะคะ คุณเคยทำงานกับใครมาบ้าง ชื่อบริษัท ชื่อบริษัท ชื่อตำแหน่งงานนะคะ ที่อยู่ อำเภอจังหวัดนะคะ แล้วก็วันที่เริ่มทำงานจนถึงวันที่ออกจากงานนะคะ ภายใน 5 ปีที่ แล้วก็เขาจะถามในเรื่องของ last employer outside the US นะคะ ก็สำหรับคนที่มีวีซ่า E1 E2 เนาะก็คุณก็จะกรอกประวัติเกี่ยวกับการทำงานที่นี่ในหัวข้อที่หนุ่ยเพิ่งกล่าวถึง แล้วก็จะต้องกรอกประวัติการทำงานที่คุณเคยทำงานที่ outside US หรือเปล่านะคะ นอกอเมริกา เช่นอยู่ที่เมืองไทยนะคุณเคยทำงานอะไรมาก่อน อันนี้คุณก็ต้องกรอกลงไปด้วยนะคะ ที่อยู่ที่คุณเคยอยู่ภายใน 5 ปีนะคะ เคยอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างภายใน 5 ปี ก็กรอกที่อยู่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ที่อยู่ในครั้งสุดท้ายที่คุณอาศัยอยู่ตอนที่คุณยังไม่ได้เข้ามาใน USA นะคะ คุณอาศัยอยู่ที่ไหนให้กรอกที่อยู่ตรงนั้นลงไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอาศัยอยู่ที่อยู่ตรงนั้นนะ เกิน 1 ปีนะ กรอกลงไปด้วย ต่อมาก็เป็น information เกี่ยวกับครอบครัวของคุณ อันนี้เกี่ยวกับผู้สมัครหลักนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะหมายถึงว่า parents ของคุณนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณนั่นเองนะคะ dependent ก็คือ สามีภรรยาและก็บุตรของคุณนะคะ คุณมีบุตรกี่คน สามีภรรยารวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณเคยแต่งงานมาก่อนเคยหย่ามาก่อน คุณก็ต้องใส่ข้อมูลเกี่ยวกับอดีตสามีภรรยาของคุณลงไปณ จุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะถามเกี่ยวกับ background information ของคุณด้วยในจุดนี้ โอ้มีเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ 80 กว่าคำถามจะเป็นคำถาม yes or no นะคะ ในจุดนี้หนุ่ยจะไม่พูดถึงเนาะมันเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลาที่คุณจะต้องทำเกี่ยวกับ I-485 ที่ต้องได้ พอถึงเวลาที่คุณจะต้องได้กรอก I-485 เนี่ยหนุ่ยเชื่อว่าทนายหรือว่าเอเจนต์ของคุณจะต้อง inform คุณจะต้องบอกคุณ แล้วก็มีเอกสารมาให้คุณอ่านอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือหนุ่ยมาเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้ก่อนล่วงหน้านะคะ ว่าเออเขาก็จะถามประมาณนี้ ฉันจะต้องเตรียมข้อมูลประมาณไหนแค่นั้นเอง คร่าวๆนะคะ ก็ขอเอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่กรอก DS-260 หรือว่า I-485 เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังรอโดนเรียกตัวเข้าสัมภาษณ์อยู่นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนในเร็วๆนี้แล้วกันนะคะ ขอให้ได้เข้าสัมภาษณ์แล้วก็ขอให้ผ่านการสัมภาษณ์นะคะ ขอให้ได้เข้ามาทำงานใน US แล้วก็คนที่อยู่ในอเมริกาอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ได้กรีนการ์ดเร็วๆ เพื่อที่คุณจะได้เริ่มงานเร็วๆนะคะ ก็หากใครมีคำถามใดๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์ในการกรอกข้อมูลมาแล้วนะคะ ต้องการอยากจะมาเพิ่มเติมในส่วนที่หนุ่ยอาจจะขาดหายไปนะคะ ในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังทำ DS-260 หรือว่า I-485 สามารถเอาข้อมูลคร่าวๆเหล่านี้ไป เพื่อเตรียมตัวให้กับตัวเองได้เลยนะคะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ปรึกษา Immigration Lawyer คือดีที่สุดนะคะ ปรึกษาเอเจนต์ของคุณเองคือดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of